สวัสดีทุกท่านครับ เชิญเข้ามาฟังนิทานก่อนนอนนะ มาดึกนะ ฟังแล้วจะได้หลับไปเลยนะครับนะ วันนี้จะเป็นเรื่องของจักกวากชาดกนะครับนะ เรื่องของนก ชื่อชื่อแปลกมากนะครับ นกจักรภาคนะ ซึ่งผมไม่รู้จักเลยนะว่านกเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะ ก็มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก เรื่องนี้มันมีที่มาจากภิกษุรูปหนึ่งนะ มี เรื่องเขาเล่าบอกว่าเป็นคนที่เลาะแหละ โลภ ในปัจจัยนะครับนะ มักจะทิ้งอาจริยวัตรก็คือ การปฏิบัติดูแลอุปัชฌาย์อาจารย์ต่างๆอุปัชฌายวัตรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ค่อยได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะ แล้วก็ เข้าไปในพระนครสาวัตถีแต่เช้าเลยนะ ไปดื่มข้าวยาคูที่มีของเคี้ยวหลายอย่างเป็นบริวาร แล้วก็ฉันข้าวสาลีเนื้อและข้าวสุกที่มีรสเลิศต่างๆที่เรือนของนางวิสาขานะแต่เท่านั้นก็ยังไม่อิ่มครับออกจากที่นั่นมุ่งหน้าไปยังบ้านของคนคนนั้นก็คือจุลอนาถปิณฑิกะเศรษฐี และมหาอนาถปิณฑิกะเศรษฐีรวมถึงพระเจ้าโกศลนะ อยู่มาวันหนึ่งครับภิกษุทั้งหลายก็สนทนากันในธรรมสภา ปารภความเหลาะแหละของภิกษุเหล่านั้นนะภิกษุรูปนั้นไม่ใช่เหล่านั้นนะรูปเดียวนะ พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าสนทนากันเรื่องอะไร เมื่อทราบแล้วนะก็เลยรับสั่งให้เรียกตัวภิกษุนั้นมาเข้าเฝ้านะครับแล้วก็ตรัสถามว่าได้ยินว่าเธอเป็นผู้เหลาะแหละจริงหรือนะ คือโดยธรรมเนียมพระเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า ฉัน รับภัตตาหารที่บ้าน ญาติโยมคนไหนเนี่ยท่านก็จะฉันที่นั่นให้เสร็จนะครับจะไม่ไปที่สองที่สามบ้านสองบ้านสามอย่างนี้เนาะ ภิกษุเหล่านั้นภิกษุรูปนั้นก็กราบทูลว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้าก็สารภาพไปนะ คือเวลาอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้านะไม่ค่อยมีใครกล้าไม่ค่อยมีใครกล้าโกหกอ่ะนะ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสว่าดูก่อนภิกษุเหตุใดเธอจึงเป็นผู้เหลาะแหละนะ แม้ในกาลก่อนนะพูดถึงอดีตชาตินู่นนะเธอก็ไม่อิ่มด้วยซากศพช้างเป็นต้นนะ ในนครพาราณสีด้วยความเป็นผู้เหลาะแหละของเธอนะออกจากที่นั่นแล้วก็เที่ยวไปตามฝั่งแม่น้ำคงคาเข้าไปยังหิมวันตะประเทศดังนี้ หิมวันตะประเทศเนี่ยความหมายก็คือป่านะแล้วก็ป่าส่วนมากใน พระไตรปิฎกท่านก็จะหมายถึงคือถัดจาก พาราณสีอะไรพวกนี้เข้าไปนะก็จะพูดถึงป่าหิมพานต์นี่แหละนะ แล้วก็ทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกก็คือมา แจกแจงนะมาเล่าให้ฟังนะบอกว่า ในอดีตการเมื่อคราวที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี มีกาเหลาะแหละตัวหนึ่งเที่ยวเคี้ยวกินซากศพช้างเป็นต้น ในนครพาราณสีแล้วไม่อิ่มด้วยซากศพเหล่านั้นนะ เอ่อเราก็คิดไปว่าเราจะเคี้ยวกินปลาที่ฝั่งแม่น้ำคงคา ก็ไปหากินปลาตายที่ฝั่งแม่น้ำคงคานั้นอยู่ สองถึงสาม วัน จากนั้นก็เข้าไปยังป่าหิมพานต์นะเคี้ยวกินผลไม้น้อยใหญ่นานาชนิดนะแล้วก็ยังไปยังสระประทุมใหญ่นะสระประทุมใหญ่ก็คือสระบัว สระบัวใหญ่ซึ่งมีปลาและเต่าจำนวนมากครับ เห็นนกจักรภาคสองตัวมีสีดั่งทองกำลังเคี้ยวสาหร่ายอยู่ในสระนั้นนะ เลยคิดว่านกจักรภาคสองตัวนี้มีสีสวยงามเลิศเหลือเกิน นกเหล่านี้คงจะมีโภชนาอาหารเป็นที่พอใจนะ เราจะถามถึงโภชนาหารของนกเหล่านี้แล้วก็กินอย่างนั้นบ้างเพราะคิดว่า คนเรากินอะไรแล้วก็จะได้แบบว่ามีสีอย่างนั้นบ้างอย่างเงี้ยนะฮะ บอกว่าคนเราไม่ได้ต้องบอกว่านกเรานะฮะ อยากจะมีสีเหมือนทองบ้างนะเป็นอีกานะแต่อยากจะมีขนสีทองนะจึงไปยังสำนักคือสำนักนี่หมายถึงว่าถิ่นที่อยู่อาศัยนะเหมือนบ้านอะไรเงี้ยนะครับนะของนกเหล่านั้น กระทำปฏิสันถานทักทายกันพูดจาทักทายแล้วก็จับอยู่ที่ปลายกิ่งไม้แห่งหนึ่งกล่าวคาถาบทแรกซึ่งเป็นการสรรเสริญนกเหล่านั้นว่า ข้าพเจ้าขอถามนกทั้งหลายผู้มีสีดั่งคลุมด้วยผ้าย้อมน้ำฝาด มีใจเพลิดเพลินเที่ยวอยู่ นกทั้งหลายย่อมสรรเสริญชาติของนกอะไรในหมู่มนุษย์ทั้งหลายนะ ขอเชิญท่านทั้งสองบอกนกนั้นแก่ข้าพเจ้าเถิดนะ นกจักรภาคได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวตอบนะเป็นคาถาที่สองในนิทานเรื่องนี้บอกว่า ดูก่อนท่านผู้เบียดเบียนมนุษย์ ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย นกทั้งหลายย่อมกล่าวถึงข้าพเจ้าผู้มีชื่อว่านกจักรภาค สืบสืบกันมาว่าในบรรดานกทั้งหลายเขายกย่องกันว่าเราเป็นนกที่มีความงดงาม เราเป็นนกที่มีรูปร่างงดงามเที่ยวอยู่ที่สระนะสระหมายถึงสระบัวเนี่ยนะครับนะ เรามิได้ทำบาปแม้เพราะเหตุแห่งอาหารประโยคนี้หมายถึงว่าพวกข้าพเจ้าเนี่ยจะไม่ทำบาปเพราะเห็นแก่กินนะนะด้วยเหตุนี้ ผู้คนจึงยกย่องข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งในหมู่มนุษย์และในหมู่นกว่าเป็นผู้มีภาวะอันน่านับถือครับ กาได้ยินดังนั้นจึงกล่าวเป็นคาถาที่สามในนิทานเรื่องนี้บอกว่า ดูก่อนนกจักรภาคนะท่านทั้งหลายกินผลไม้อะไรที่สระนี้หรือว่าท่านกินเนื้ออะไรที่ไหนนะ หรือว่าท่านกินโภชนาหารอันใดกำลังและวรรณะของท่านจึงไม่เสื่อมทรามผิดรูปไปนะ จากนั้นนกจักรภาคจึงกล่าวเป็นคาถาที่สี่นะบอกว่าดูก่อนกานะ ที่สระนี้จะมีผลไม้ก็หาไม่ เนื้อที่นกจักรภาคจะกินก็มิได้มีที่ไหนนะเราจะกินแต่สาหร่ายสาหร่ายกับน้ำนะ ดังนั้นเราเท่ากับมิได้ทำบาปแม้เพราะเหตุแห่งอาหารนะครับนะ และก็ บาทสุดท้ายนะก็บอกว่าเราเป็นนกมีรูปร่างงดงามเที่ยวอยู่ที่สระนี้ครับ จากนั้นกาก็ได้กล่าวเป็นคาถา สองคาถาต่อกันนะบอกว่าดูก่อนนกจักรภาคอาหารที่ท่านกินนี้เราไม่ชอบใจนะอาหารที่ท่านกินในภพนี้อย่างไรท่านก็จะคล้ายกับอาหารเหล่านั้นนะครับเมื่อครั้งก่อนเราเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนแล้วแต่บัดนี้ เรากลายเป็นอย่างอื่นไปนะด้วยเหตุนี้แหละเราจึงเกิดความสงสัยในสีกายของท่านนะ แม้เราได้กินเนื้อผลไม้และข้าวและข้าวคลุกด้วยเกลือเจือด้วยน้ำมัน เรายังได้กินอาหารที่มีรสที่เขากินกันในหมู่มนุษย์จึงได้กล้าหาญเข้าสู่เข้าต่อสู้สงครามนะครับนะ ดูก่อนนกจักรภาคแต่สีสันวรรณะของเราหาได้เหมือน ของท่านไม่นะครับ ความหมายนะถ้าแปลให้อีกทีหนึ่งนะบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ยข้าพเจ้าเคยเข้าใจว่าอาหารที่ผู้ใดกินในภพนี้อย่างไรผู้นั้นก็เป็นผู้ละไม้คล้ายกันกับอาหารนั้นข้าพเจ้าจึงเข้าใจว่า ในเมื่อ นก จักรภาคเหล่านี้เคี้ยวกินผลไม้นานาชนิดและเคี้ยวกินปลาและเนื้อในสระนี้ เพราะเหตุนั้นจึงได้มีรูปร่างสวยเลิศอย่างนี้นะครับแต่เมื่อเราทราบว่าท่านกินอาหารเช่นนั้นเราก็เกิดความสงสัยในสีกายของท่านว่าเหตุไฉนหนอนกจักรภาค เหล่านี้กินอาหารที่เศร้าหมองเช่นนี้จึงมีสีดุจสีทองนะครับนะกาชี้แจงนะครับบอกว่านักรบได้กินอาหารมีรสประณีตเหล่านั้นจึงกล้าหาญมีความเพียร เข้าผจญต่อสู้สงครามได้ฉันใดเราเองก็เป็นเช่นนั้นนะได้กินอาหารมีรสที่เขากินกันในหมู่มนุษย์จึง มีความกล้าหาญเข้าต่อสู้สงครามได้ สีของเราแม้ผู้บริโภคอาหารอันประณีตอย่างนี้หาได้ เหมือนกับของท่านไม่เราจึงไม่เชื่อคำของท่านนะครับนะลำดับนั้นนกจักรภาคเมื่อจะกล่าวถึงเหตุที่ไม่เจริญแห่งวรรณสมบัติของกานะ และเหตุที่เจริญแห่งวรรณ สมบัติของตน ได้กล่าวคาถาที่เหลือนะบอกว่าดูก่อนกาท่านเป็นผู้กินอาหารไม่บริสุทธิ์มักจะโฉบลงในขณะที่เขาพลั้งเผลอจะได้กินข้าวน้ำก็โดยยากนะผลไม้ทั้งหลายท่านก็ไม่ชอบใจกัน หรือเนื้อในกลางป่าช้า เนื้อในกลางป่าช้าท่านก็ไม่ชอบใจกินนะ แล้วก็ นกจักรภาคนะครับก็เลยพูดต่อนะบอกว่าดูก่อนกาผู้ใดอาศัยบริโภคโภคโภคสมบัติด้วยกรรมอันสาหัสมักจะ โฉบลงในขณะที่เขาพลั้งเผลอ ภายหลังสภาวธรรมก็ย่อมย่อมติเตียนผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นถูกสภาวะติสภาวะธรรมนะครับติเตียนแล้ว ก็ย่อมละทิ้งสีและกำลังเสียนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคำอธิบายอีกทีนะ ถ้าผู้ใดได้บริโภคอาหารแม้สักนิดหน่อยซึ่งเป็นของเย็นไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกรรมอันผุนผันกำลังกายและวรรณะก็ย่อมมีแก่ผู้นั้น วรรณะทั้งปวงจะได้มีแก่ผู้นั้นด้วยอาหารมีประการต่างๆเท่านั้นก็หาไม่นะครับนะ นกจักรภาคติเตียนกาโดยปริยายไม่น้อยอย่างนี้กาเกิดความเกลียด เกลียดชังนกจักรภาคคิดว่าเราไม่ต้องการสีของท่านแล้วก็ร้องขึ้นว่ากากาแล้วบินหนีไปนะครับนะ คือนกจักรนกกาเนี่ยมีความเข้าใจผิดเห็นขนของนกจักรภาคเนี่ยมีสีสวยงามนะ ก็เลยเข้าใจว่าเป็นเพราะอาหารที่นกนั้นกิน เลยไปถามพอถามเนี่ย นกจักรภาคก็ตอบนะฮะก็ตอบ บอกว่า กาเนี่ยเป็นผู้ที่กินอาหารไม่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็มักอาศัยเวลาที่คนอื่นเขาพลั้งเผลอเลยค่อยโฉบลงมาหาอาหารนะ จะได้กินข้าวน้ำก็กินได้ยากนะ ผลไม้ทั้งหลายท่านก็ไม่ชอบใจกินหรือเนื้อในกลางป่าช้าท่านก็ไม่ชอบใจกินอีกนะ แล้วก็บอกว่าใครที่อาศัยบริโภคโภคสมบัติด้วยกรรมอันสาหัสคือ ไปหา ทรัพย์สมบัติมาด้วยการทำกรรมที่ไม่ดีนะกรรมอันสาหัสเนี่ยคือมันให้ผลเผ็ดร้อนในภายหลังนะครับ เช่นมักจะโฉบลงในขณะที่เขาพลั้งเผลอนะ ภายหลังสภาวะธรรมก็ย่อมติเตียนผู้นั้นครับผู้นั้นเมื่อถูกสภาวะติเตียนแล้วก็ย่อมละทิ้งสีและกำลังเสียนะครับ ผู้ใดบริโภคอาหารแม้สักเพียงนิดนิดหน่อยซึ่งเป็นของเย็น แต่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกรรมอันผุนผันกำลังกายและวรรณะก็ย่อมมีแก่ผู้นั้น วรรณะทั้งปวงจะได้มีแก่ผู้นั้นด้วยอาหารประการต่างๆก็เท่านั้นก็หาไม่นะครับกำลังจะบอกว่ากายและผิวพรรณวรรณะเนี่ยไม่ได้ เกิดขึ้นด้วยอาศัยอาหารอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะครับนะ แต่ยังต้องอาศัยเรื่องอะไรความไม่เบียดเบียนอะไรเงี้ยนะครับนะนกจักรภาคติเตียนกาโดยปริยายไม่น้อยอย่างนี้แล้วกาจึงเกิดความเกลียดชังนกจักรภาคนะครับ คิดว่าเราไม่ต้องการสีของท่านแล้ว แล้วก็ ร้องขึ้นว่ากากาแล้วบินหนีไปครับ พระพุทธองค์ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วก็ทรงประกาศอริยสัจสี่ เมื่อจบแล้วภิกษุเหลาะแหละก็กลับเป็นผู้ดำรงอยู่ในอนาคามิผลนะโอบารมีเยอะนะรวดเดียวไปถึงพระอนาคามีเลย พระศาสดาทรงประชุมพระชาดกว่า กาในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุเหลาะแหละในบัดนี้ส่วนภิกษุ นางนกจักรภาคในครั้งนั้นได้มาเป็นมารดาของพระราหุลนะฮะ ก็คือนางพระนางยโสธราพิมพานะส่วนในบัดนี้ นกจักรภาคได้มาเป็นเราตถาคตดังนี้แหละนะครับนะเป็นอันจบนิทานเรื่องที่ชื่อแปลกๆนะจักกวากชาดกนะครับนะ ก็ เป็นนิทานที่ จริงๆแล้วเขาพูดถึงเรื่องความเป็นอยู่ของนกจักรภาคแต่เขาไปเทียบกับพระที่เหลาะแหละโลภปัจจัยนะครับ ผมพยายามทำความเข้าใจตรงนี้อยู่เหมือนกันเนาะนะ เน้นเรื่องไม่เห็นแก่กินใช่ไหม <laughs> เพราะพวกข้าพเจ้าไม่ทำบาปเพราะเห็นแก่กินก็แปลว่า เมื่อไม่ได้ทำบาปก็ไม่เห็นแก่กินไงนิทานเขาพยายามจะบอกนะครับ เขาจะพยายามจะบอกว่า คือคนเราเนี่ยนะ จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยให้มันดีขึ้นหรือว่ายังไงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อาหารที่กินนะนะ อ่ามันไม่ได้อยู่ที่อาหารที่กินหรอกว่าจะประณีตขนาดไหนจะยังไงขนาดไหนนะ มัน สำคัญอยู่นะครับมันสำคัญอยู่ว่าคือคนเราเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ชนิดไหนนะ จิตที่สำคัญคือจิตใจเนี่ยควรจะอยู่กับเนื้อกับตัวไว้นะ อยู่กับเนื้อกับตัวไว้นะก็ ก็จะถูกสภาวะต่างๆเนี่ยมันเบียดเบียนเอาได้ยากขึ้นนะครับมันเบียดเบียนเราได้ยากขึ้นเขาเบียดเบียนเรายากขึ้นเอาว่าง่ายๆนะครับนะ เหมือนเหมือนในทางหนึ่งก็คือว่าเนี่ยนะ บอกว่าการพัฒนาตัวเองนะไม่ได้ไม่ได้ขึ้นกับอาหารนะนะ งั้นบางคนจะบอกว่าเนี่ยจะปฏิบัติดีต้องกินเจอะไรเงี้ยนะก็ไม่สำคัญเสมอไปนะใครกินได้ก็ดีนะครับกินได้ก็ดีต่อสุขภาพนะแล้วก็เบียดเบียนชีวิตสัตว์น้อยลงอะไรเงี้ยนะอย่างเงี้ยอันนี้พูดแบบ เอาใจกันนะนะแต่ว่าเอาจริงเนี่ย การเพียงถ้าเพียงแค่ต้องการจะบอกว่า จะปฏิบัตินะนะจะปฏิบัติเนี่ย ก็ไม่ได้จำเป็นนะครับไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องไปคิดว่าคนที่เขาปฏิบัติธรรมได้เป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์ท่าน กินอะไรอะไรเงี้ยนะก็ไม่ได้จำเป็นต้องรู้มันไม่เกี่ยวกันนะมันไม่เกี่ยวกัน คืนนี้ดึกมาผมมาดึกนะเพราะฉะนั้นอาจจะเลิกเร็วนิดหนึ่งนะครับต้องขอขอขออภัยที่มาดึกคืนนี้ไหว้พระสวดมนต์ตั้งใจรักษาศีลให้ดีนะครับขอความเจริญในโลกและในธรรมะมีแด่ท่าน ที่มาติดตามฟังในคืนนี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ